สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเจลทาหน้าด้วยว่านหางจระเข้ สิเป็นจั่งใด ลองเบิ่ง หน้าสดๆ <laughs> อายุหลายเราต้องเฮ็ดเบิ่ง ปาดออก ปาดออก ล้างยางให้มันเบิด เดี๋ยวเราสิมาบด จากว่านหางจระเข้จั่งซี้ เฮามาตัดเอาแต่วุ้นมัน เป็นวุ้นใสๆ จั่งซี้ แล้วก็ล้าง ล้างให้ยางสีเหลืองๆ มันออกให้มันเบิด แล้วเฮามาบดกัน มันสิเป็นแนวใด
ข้าเปล่า ชาโบ โบ
บด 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 บ่เห็นตอนบด
ชา ออ